คันนี้จัดส่งปลายทางปทุมนะครับ ก็สภาพรถสวยๆครับ เอกสารก็เตรียมส่งนะครับ นี่ครับสภาพรอบตัวรถนะครับสตาร์ทฟังเสียงหน่อย
โอเค เดี๋ยวติดนะฮะเหมือนเดิมครับตามคลิป โอเคครับ
ทีนี้ก็ซีลนะครับผมขนส่งทำการซีลนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ สีรถจะได้ไม่โดนกระแทกไม่โดนอะไรนะครับ ก็ซีลให้เรียบร้อยนะครับ เช่นเคยนะครับ ร้านเราก็บริการมาตรฐานเหมือนกันทุกๆคันนะครับ ลูกค้าสบายใจได้ครับ ส่งรถถึงลูกค้าปลอดภัยทุกคันแน่นอนนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ